วหรือเปล่า
นี่อย่ามาล้อดิน่าเกลียดอ่ะ
ไม่น่าเกลียดเลยน่ารักดีออกนะดูแข็งแรงนะปึ๊กปึ๊กงี้เลย
วิ่งแข่งกันเลยไหมล่ะ
อ้าวอ้าวโหนี่โกงนี่โอ้โหพิมพ์ โกงนี่โอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ย เพชร เพชรเพิ่งจะยี่สิบห้าเองนะทำไมเหนื่อยขนาดเนี้ย พิมพ์สี่สิบสามมันยังไม่เหนื่อยเลย โอ๊ย
ที่หายใจแรง ไม่ใช่เพราะเหนื่อย โอ๊ย
อุ๊ย เพชร เป็นไรหรือเปล่า
โอ๊ย
ชอบแกล้งอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยดูสิเลอะไปหมดเลยเห็นไหม
ก็เพชรอ่ะ เพชร เพชรไม่กลับไปได้ไหม
ไม่ใช่ว่าเพชรไม่อยากอยู่ที่นี่กับพิมพ์นะ แต่เพชรเคยถามท่านเทวดาแล้วอ่ะ ท่านบอกว่า ยังไงเพชรก็ต้องกลับไป
แต่เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนะ
พิมพ์ไม่ต้องกลัวนะ เพชรจะกลับไปแก้ไขทุกอย่างให้ได้ เพชรสัญญาว่าเพชรจะไม่ตาย เราจะได้อยู่ด้วยกันเหมือนวันนี้ไงพิมพ์ พิมพ์เชื่อเพชรนะ แต่ตอนนี้ เพชรต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า เพชรตายยังไง พิมพ์บอกเพชรได้ไหม ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือ
สสพลากรเขาอยู่ที่หัวหินคืนนั้นด้วยใช่ไหมพิมพ์
เพชรรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็เขาเป็นคนฆ่าเพชรอะ ใช่ไหมพิมพ์ พิมพ์เห็นตอนเขาฆ่าเพชรด้วยใช่ไหมพิมพ์ แล้วคืนนั้น หลังจากที่เพชรออกมาจากซุ้มหมอดูแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะพิมพ์ พิมพ์ช่วยเล่าให้เพชรฟังได้ไหม
เพชรจะถามพิมพ์เรื่องนี้ได้ไหม
พิมพ์ เพชรรู้นะ ว่าพิมพ์เสียใจเรื่องคืนนั้นน่ะ แต่พิมพ์ช่วยพยายามเล่าให้เพชรฟังหน่อยได้ไหม เพชรจะได้รู้ เพชรจะได้กลับไปแก้ไขทุกอย่าง เพชรจะได้อยู่กับพิมพ์กับลูกไง
เพชร พิมพ์ขอโทษนะ พิมพ์ขอโทษ
พิมพ์ พิมพ์
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหายไม่เคยได้ฟัง เธอลืมหน้าฉันคนนี้แล้วหรือยัง เรื่องราวของสองเรา อาจเป็น